สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี FC ทุกท่านเนาะ ที่เข้ามารับชมช่องยายเงิง <coughs> มื้อนี้เฮาก็มาสวนหมากโมเนี่ยพี่น้อง มาเห็นเฒ่าพ่อเพิ่นแกงกันต้มเขียด ว่าสิแกงเขียดอันนี้ น่าจะแกงเนาะ อันนี้ก็ได้สวนเพิ่นพี่น้อง นี่พี่อ้ายเด้อพี่น้อง เขินๆ กล้องแล้วมัน
มาถ่ายข้อย
ให้เบิ่งสภาพพี่น้องเอ้ย ยามหนาว โอ้ย นี่ <laughs> เขินกล้องพี่น้องเอ้ย เบิ่งคักเลย มาแล้วสิไปรีวิวสวนหมากโมให้เบิ่ง
พุ้นทางสวน
หม่อง
เลาะไปพุ้น
หม่องเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินพี่น้องเอ้ย
แข้งแตกข่อยนี่
เห็น อันนี้หม่องนอน อันนี้ก็เฮ็ดแบบหม่องนอน เดี๋ยว
ในเมืองพุ้นกำลังกินข้าวนะ
<laughs>
เราได้ยินแล้วก็ย่างเข้าป่าลุบๆ ก่อนซะแล้ว
เขินกล้องพี่น้องเอ้ย ใส่หมากขามก็ใส่บ่ถืก บ่เขินกล้องแฮงพี่น้องเอ้ย
มาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ออกมาสวนหมากโมแม่ย่าพี่น้อง มาเบิ่งสวนหมากโมซุเพิ่น มารีวิวสวนหมากโมแม่ย่าตามคำขอล่ะพี่น้อง คือสั่น
ใกล้สิสุกจังสิมาอีกเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้อง แล้วว่าปิด
อะไรกล้องมันเป็นหยังเฮ้ย เบิ่งหมากโมพ่อแม่พี่น้อง
มื้อนี้ก็มาสวนหมากโมพี่น้อง เฮ็ดหยังกินทางนี้ล่ะ ต้มมัน
อ๋อ เท่า
ต้มหวานบ่ ต้มมันซื่อ
ไปขุดอยู่ในไส อุ้ย มีผักอีก ปลูกผักอีกพี่น้องเอ้ย
เตาธรรมชาติ
เอาอยู่ในป่าเนาะ เบิ่งในพี่น้อง
เอาพี่น้อง
ใครมึงด้วยเฮ้ย หมอแล้วนะ
ต้มมัน มันหยังอันนี้ มันหยัง มันหึบบ่
เออ ต้มมันพี่น้องเอ้ย
ต้มมันพี่น้องเอ้ย หม้อธรรมชาติ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งเคียงธรรมชาติ เบิ่งเตาธรรมชาติพี่น้อง โอ้ย ไฟก็บ่ติด อันนี้นะค้างเลย โอ้
หากระดัง โอ้ย น้ำมันสิย่อยลงไปใส่ สิบ่ได้กินซะแหละ สิมอดซ้ำซะ
แบบธรรมชาติพี่น้องเอ้ย
อันนี้ก็บ่อนเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน ที่เพิ่นมานอนเฝ้าสวนหมากโมพี่น้องเอ้ย บ่นอนบ่ได้ งัวสิมาถล่ม บ่อนเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน นอนจนปิดหมากโม
ประมาณนั้น สวนไอ้ซิงมันอยู่ไส สวนไอ้ซิงมันน่ะ อยู่ข้าง เออ อยู่จักคนนะพุ่นน่ะ
หลาย
มันก็ชวดชวดอยู่เนาะ พี่น้องเด้
โห จำเขาได้บ่เฮ้ย หมอน้อยๆ นี่ <laughs>
จริง ธรรมชาติเด้อนี่ ธรรมชาติเบิ่งนี่
<laughs> เออ มีหอย
กบน้อย
ของกินเพิ่นพี่น้อง เพิ่นค้างแม่นกิน มีกบน้อย แล้วก็หอย
ปลา
แล้วก็ปลาพี่น้อง ปลาข่อ ปลาข่อ ปลาลด ไว้ปิ้งกิน จี่กินกะแซ่บ กินอยู่ป่านี่
ส้มมันยังไงนะ คือคั่นแบบนี้
อันนี้แจ่วเพิ่นพี่น้อง
มันก็สิเป็นแบบนี้นะพี่น้อง
อยู่ในป่าเลย
ป่า หมูน้อยพี่น้อง
นั่นเด้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มันก็ยังบ่ทันเป็น มันก็ยังบ่ทันเป็นอันหมากใหญ่ปานใด มันกำลังจ่อ ผักกาดที่เพิ่นปลูกใกล้บ้านเท่านั้นนี่พี่น้องเอ้ย ป๊าดพี่น้อง มันกำลังจ่อหมากพี่น้องเอ้ย บาดมันใหญ่จังสิมาถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งใหม่ จักต้นเฮ้ย จักพันนี่นะ
จักพันก่อนบอล 3,100
3,100 3,100 100 ต้น
แม่นเบิดบ่ของเจ้าทั้งคุณทั้งป่าพุ่นน่ะ บ้าดโธ่ คือปลูกหลายแท้วะ
โอ้ย 3,000 เลย ซ้ำ กล้องสั่นบ่พ่อแม่พี่น้อง คันมันสั่นก็เม้นมาบอกกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
มันกูดเนาะ ลมมา มันกูด
รู้สึกว่ามันผิดปกติ
ลม อันนี้
อันนี้สิเป็นบ่อนซุเพิ่นจูบน้ำขึ้นมาขังเมี้ยนพี่น้อง ขังเมี้ยนโหดบักโม เลิกจิบ่บ่าวใจลงแม่เบิ่งดูหา
โธ่ ไปแทงนี่ก็ซอดแล้วซอยยางขาด
ว่าก็จะแทงแห้งแล้วบ่
สูตรนี่พี่น้องเอ้ย ขุดๆ เป็นคุ้มจักหน่อยแล้วก็เอายางลงมัด เอาอย่างนี้ได้ บ่ลึกปานใดพี่น้องเอ้ย
ใช่ ใช่ ของเฮา ของอันใครพอนะ ป้าไปเบิ่งปะ
แต่ที่เฮ็ดคลองมัน
เอาพ่อแม่พี่น้อง
หน้าให้ใหญ่กว่าของเพิ่น
พาทัวร์สวนหมากโมพี่น้อง
เสาหอเพิ่นเนาะพี่น้อง
อันนี้สิเป็นหนองหมูหญ้าซาซุยพี่น้อง แต่ก็ยังบ่ทันเป็นหมากพี่น้องเอ้ย
คือได้น้อยหนึ่งพี่น้อง
<coughs> น้องตัวนี้พี่ตาสิมีปลาแท้ โอ้ เขาจะให้จัดการมันเรียบร้อยบ่ได้
เนี่ยมันกูด มันจะเป็นแบบนี้
มันก็ตัวงามตัวบ่งามมาเลย บ่งาม
นี่มันกูด กูดเบิดแล้วนะ ลมแฮงมันกูดเข้า อาจจะบ่ได้หมากโม เพราะว่ามันกูดแบบนี้ เขาจะสิได้ลก
ว้ายพี่น้อง ผักแม่ย่าสาวซุยพี่น้อง เพิ่นมาปลูกไว้ ปลูกไว้กินอยู่นาเพิ่น
งามเลยครับ
ก็งามอยู่ มีผักสะลงสลัด ปลูกให้ตาพ่อกิน ตาพ่อเพิ่นมานอนเฝ้าสวนหมากโม พ่อแม่พี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นหมากแตงเพิ่นกำลังจ่อ
<laughs>
<laughs> มันจะเป็นหมากเพิ่นเลยยังบ่เอาข้างซักให้มันอยู่ หมากโมนี่จักพันก็เอ้ย หมากโมอีแม่นี่
ซองประมาณ 3,000 พันอยู่คือกัน ประมาณ 3,000
ກ້ອງຄືບໍ່ຄ່ອຍແຈ້ງບໍ ຫຼືມັນເປັນຈັ່ງໃດເນາະ. ເອີ ໄດ້ແຫຼະ ກັບຄືນສະພາບເກົ່າເລີຍພີ່ນ້ອງ. ມັນເກີດອຸບັດຕິເຫດໜ້ອຍໜຶ່ງ ຈະມັນສາວຊຸຍໄປຕ້ອງຖືກອີ່ຫຍັງມັນ ມັນແຫຼະສີຢາກອອກລົວໆ. ຕອນນີ້ມັນກັບຄືນສະພາບເດີມແລ້ວພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ນີ້ເດ້ພີ່ນ້ອງ. ປ້າ ໄຮ່ນະຄືງາມໆ. ດຽວສາວຊຸຍຊິພາພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງມາເບິ່ງໃໝ່ອີກ ມາເບິ່ງຕອນມັນໃຫຍ່ພີ່ນ້ອງ ຕອນມັນເປັນໝາກ ຕອນຊິໄດ້ກິນເນາະພີ່ນ້ອງ ເວົ້າງ່າຍໆຊະ. ຖ້າມັນເປັນນະກອງຫຼອກຫຼອນຢູ່ບໍ່ໃຈວະ. ຖ້າມັນເປັນນະກອງລູກໆຫຼອກຫຼອນຢູ່ໄດ້ນີ້ ບ່າວໃຈວ່າ ເພິ່ນເຄີຍປູກ. ອັນນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ທີ່ຕອນສາວຊຸຍມາປູກຕອນນັ້ນກັບບ່າວໃຈຫັ້ນເດ້ພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ເປັນບ່ອນ ເອີ ເດ້ນີ້ພີ່ນ້ອງ ກົ້ນທາງພື້ນມັນກໍເລີຍ ເອົາຜ້າຕັງມາເຮັດຈັ່ງຊີ້ ແລ້ວກໍດູດນ້ຳມາວຽນ.
ອັນນີ້ງົບປະຢັດງົບປະມານພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ມີວ່າຊັ້ນ. ເວົ້າງ່າຍໆ ປົກກະຕິເຂົາເຈົ້າຊິໃຊ້ນ້ຳດູດໝູນເອົາຢ່າງດຽວ ອັນນີ້ເຂົາເຈົ້າຕ້ອງໃຊ້ນ້ຳມາຂັງໄວ້ ແຕ່ວ່າຕ້ອງເອົາສາຍຢາງສີໄກໆມາໃສ່ ຫາເອົາ ມັນບໍ່ມີງົບປະມານພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຄັນງົບປະມານເຮົາກະໃຊ້ແພງແດ່ ລົງທຶນມາສ່ຳນີ້ ບາງປີກໍໄດ້ ບາງປີກໍບໍ່ໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຄັນມັນຫຼຸບກໍຄືບໍ່ໄດ້ພີ່ນ້ອງ ເວົ້າງ່າຍໆຊະ. ຄັນມັນຕາຍແບບມັນກໍມັນກູດ ເພິ່ນກໍຫຼົກຖິ້ມ ເພື່ອບໍ່ໃຫ້ມັນລາມຕິດໄປໂຕອື່ນຫັ້ນນະ. ເດ້ນີ້ ຈະເບິ່ງດູ ມັນກໍກັບສະພາບເກົ່າມັນລະ.
ໄປສອນພຸ້ນ ເຂົາມາສອນ.
ໄປ ມາເຜົາໝາກໂມ ຊຸເພິ່ນກໍຫາຢູ່ຫາກິນພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫາກິນໄປຕາມໜອງນີ້ແຫຼະ ຕາມໜອງຕາມທຳມະຊາດນີ້ແຫຼະ ຫາຢູ່ຫາກິນ. ເຫັນເຂົາເຈົ້າແບກແຫງມາພີ່ນ້ອງ ເຮົາຊິໄປສ່ອງເບິ່ງ ໄປເບິ່ງເພິ່ນສອນ ໄປທາງໃດລະ ຊິບໍ່ປົບກ້ອງຊະບໍ? ເພິ່ນກໍບໍ່ເຄີຍເຂົ້າກ້ອງແດ່.
ເວົ້າງ່າຍໆ ບ້ານບ່າວໃຈບໍ່ເຄີຍເຂົ້າກ້ອງພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເຂົາເຈົ້າບໍ່ເຄີຍເຫັນຫັ້ນນະ ຖ່າຍຫຍັງຈັ່ງຊີ້ວ່າຊະ ມາແລ້ວພາກັນປົບຢູ່ຍ່າງໆ.
ກໍເລີຍພໍ່ກໍຍັງຢ້ານກ້ອງພີ່ນ້ອງເອີຍ ແຕ່ບ່າວໃຈຄັ້ງແລກກໍຍັງຈົນວ່າບໍ່ຢາກເຂົ້າເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຫາກ
ຢຸດເລີຍ ບ່າວໃຈ ຈະເວົ້າເປັນຫຼາຍ ຊິເບິ່ງສວນໝາກໂມເນາະພີ່ນ້ອງ ບໍ່ໄດ້ຢາກເບິ່ງບ່າວໃຈນະພີ່ນ້ອງ. ປ້າດ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາພໍ້ຜູ້ບ່າວນ້ອຍ ຜູ້ສາວນ້ອຍ ເພິ່ນຊິສອນປາ.
ຫຼານພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ສອນເບິ່ງດູລູກ.
ຫຼານບ່າວໃຈ
ຊິໄດ້ຢູ່ບໍ່?
ບໍ່ແມ່ນຜູ້ໄກພີ່ນ້ອງເອີຍ.
สบายดีดู จีน่า สบายดีดู
หันขึ้นมาสบายดีดูลูก
ไว้
<laughs> เพิ่นอายกล้อง อ่ะ สอนมึงดูลูกได้อยู่บ่
ขอโทษขออภัยพี่น้อง เพิ่นสิสา
สิสาบ่นะ เออ
ชื่อหยังก่อนนั่นน่ะ บ่ น้องโตชื่อหยังจีน่า น้องโตชื่อหยัง ฮะ
แนน น้องแนน
สบายดีกล้องดูแนน
โอ้ย อาย
บ่สบายพี่น้องเอ้ย อายพี่น้อง
เพิ่นอาย เพิ่นบ่เคยเห็น
เคยเห็นกล้องพี่น้อง
สาเทื่อหนึ่งแล้วบ่นี่หำ ยังบ่ได้สาพอเทื่อบ่ เจ้าปลาหลายบ่ เว้าบ่จักซะนะ
ลูกอ้ายพี่น้องเอ้ย ลูกอ้ายลูกลุงนี่แหละ หลาน หลานบ่าวใจ
หลานบ่าวใจพี่น้อง บ่แม่นหลานสาวสุย อ้าว
หลานบ่าวใจเองพี่น้อง ฮะ กะหำ
ขั้นตอนที่เพิ่นพี่น้องหาอยู่หากิน เออ เป็นหาเนาะ
บ้านนี่ต้องเป็นนี่พี่น้องเลย สาตัวนี้แล้วก็สาน้องใหญ่มาต่ออีกแม่นบ่
เอาเริ่มทำการ สา
เพื่อสิเอาปลาซิวไปเฮ็ดกินเนาะพี่น้อง
หมกกินก็แซ่บอยู่เนาะ
มีทั้งกุ้งมีทั้งปลาซิว บ่หลายดอกพี่น้อง
เออ อันนี้นะปลาซิว โอ้ย กุ้ง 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 หินะนี่กุ้ง พี่น้องเห็นบ่ ไต่งุ้มงิ้มงุ้มงิ้มอยู่
มันตัวน้อย
เห็น เห็นน่ะนะ
กวด
กวดลงไปไหมลูก อันนี้นะ เออ กวดลงไปใส่กระคุนั่น
ก็ขอโทษขออภัยเนาะพี่น้อง เขาเจ้า
สุเพิ่นเปลี่ยนมุมสระ
อย่าเขี่ยวมาเบิดด้วย
ป้าโถ หลายอีหลีพุ่นนะกุ้งทั้งพวก
คอยกวดออกมา
ป้าด พี่น้องมึงดูกุ้งนะพี่น้อง สับลาบอยู่ สะไว้ห้ำละกวดเอา
ออกแล้ว ทางหลังมันออกแล้ว
ป้าด เบิ่งดูผู้กุ้งนะพี่น้อง โพดโพ
มันไหลลงไปผู้ เออ นั่นแหละ
หลายอีหลีพุ่นน่ะ ใจจะเห็นอยู่สำรามอยู่พุ้น
หลังน้อยๆ นึงพี่น้องเอ้ย
กุ้งซิวหลายอีหลีแล้ว บ่ใจไปลักเอาหมากโมมา
เอาไปแกะเวลาเอาไปต้มกินกันเลยพี่น้อง
แซ่บ เพิ่นมากระล่างนะพี่น้อง ป้าเถอะ
ป้านก่อน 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 มันไหลเลยนะ มันขาดแล้ว เอาขึ้นมาพี่ เอาขึ้นมาพี่
ย่อขึ้นมาพี่ไว้
ไป ไป ไปลาป้านไป นั่นแหละ เขาเว้าแล้วบ่เชื่อ เขาว่าป้านก่อน ป้านก่อน
นี่เด้พี่น้อง กะสิพอ โอ้ย อย่าสั่นแฮงหลายบ่ใจ กะสิพอหมกหนึ่งอยู่
หมกพี่น้อง หรือว่าขัวหนึ่งเนาะ
สุเพิ่นสะหากินพี่น้อง ไปพี่น้อง เฮาก็ไปเบิ่งสวนหมากโมต่อ เลาะเบิ่ง
เก็บเอาให้เบิดเด้อนี่ สะลงเด้อ เคลียร์ลง โอ้ย บ่ได้หมกหนึ่ง บ่ได้หา
นี่แหละพี่น้อง ถั่วสวนหมากโมแม่ย่าพี่น้องเอ้ย ตอนมันเป็นหมากพุ้นแหละ สาวซุยจังสิพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งใหม่ ตอนมันยังบ่ทันเป็นเนาะ มันกำลังเริ่มเป็นหน่วยน้อยๆ ถ้ามันเป็นหมากใหญ่ สาวซุยสิพาพี่น้องมาเบิ่งใหม่เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อันนี้ก็รีวิวไปเบิ่งซำนี้ก่อนครับ
ป้างามเลยนะ
คันมันบ่ล่มมันก็ชัดกว่านี้แล้วพี่น้อง มันกูด มันหนาว
บ่อนเพิ่นค้างน้ำบ่อนน่ะ ค้างน้ำไว้หด เฮ็ดเป็นจุดเป็นจุดไปเนาะ มันก็บ่ค่อยอยากงามปานใด มันล่มเด้
ปกติคันดูดใส่แล้วมันสิงามกว่านี้
คันดูดใส่แล้วงามกว่านี้บ่ หดน้ำมันบ่พอบ่
กับมันหนาวนี่
เป็นบ่อนเป็นบ่อน
น้ำมันนั่นนี่พี่น้อง ขุด คือไว้
ตอนเที่ยงพี่น้อง สุเพิ่นเอิ้นกันไปกินข้าวงางงาง สุเพิ่นกินกับหยังไปส่องเบิ่งพี่น้อง เบิ่งพี่น้อง เล็กกบบ่ ป้า พากันกินข้าวกับพี่ช้างอันนี้
หลายอย่าง
เนี่ย ขายของเมืองเมืองได้
พี่น้อง ของกินเพิ่น มีหมกปลาซิว แล้วก็ต้มเขียด
เนียนไปเคลียร์
ต้มเขียด แล้วก็แจ่วมะกอกพี่น้อง
ข้ามส่ง
ไปกันหมดเลย
กินในเฮากันเนาะ กินมะขามหวาน
เฮ้ย อ้าว กินข้าวอยู่ว่ะ
มาได้กินเบิดปลาได้
<laughs>
เอาให้กับมะขามหวานน่ะ ฮะ
กับบ่หวาน
มื้อนี้
กินข้าวเที่ยงพี่น้อง
พอกินอยู่ น้องเกาะ
พี่น้องเอ้ย
อ๋อ มื้อนี้วันนั้น
มานี่ก็ลาพี่ลาน้องพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนพี่น้อง
วันพุธตัวมื้อ
ไปเลยพี่น้อง สบายดีพี่น้อง
วันพุธตัว